วันนั้นที่ Talon แพ้ คืนนั้นละอุ
อืม
มีการเคลี้ยงเสื้อ
เฮ้ยม่อน
มีการแบบ ไม่พอใจแล้วทำไมไม่เล่นกันไม่ support กันเลย
เฮ้ยม่อนใจเย็นก่อนม่อน
เฮ้ยเริ่มมีรอยร้าวรอยร้าวเริ่มปริละ
ครับผม โอ้โห
นี่มีมาวินการละครมาแล้วนะ
ครับก็ตะกี้ก็เล่นละครเวทีกันไปหนึ่งกลุ่ม
โอเค
นะครับ7 คู่สัปดาห์ที่ 4 ของ ROV Pro League Winter 2024 นะครับคู่แรก
วัดกับผมเลยไหม
ครับ
วัดกับผมเลยสัปดาห์หน้า
มาดิพี่
ไม่ใช่
อ๋อไม่ใช่ครับ
โอ้ยนี่ก็ชอบมีเรื่อง
มาเวนักเลง
คนที่ทายผลได้ ใกล้เคียงมากที่สุดเป็นผู้ชนะ
โอเค
ส่วนคนที่แพ้ ต้องเขียนเอาลิปสติกเขียนหน้าผากคำว่าแพ้
โอเค
ตลอดไลฟ์
ตลอดไลฟ์ตั้งแต่ต้นเลย
ตั้งแต่ต้นเลย
โอเคโอเคโอเค
คือมาถึงปุ๊บสมมติ
มาถึงปุ๊บแบบช็อตแรกมาเลย
ผมแพ้ผมก็จะมีคำว่าเนี่ยเขียนคำว่าสระแอพอพานไม่โทแพ้ นะพี่พีท
ครับผม
วัดกันเลยนะ มาคู่แรกครับ Fullsense เจอ KOG
ครับผม
KOG ที่กำลังย่ำแย่
ก็เจอกับ Full Sense ที่เรียกได้ว่าเพิ่งพ่ายแพ้เบคอนมา
แต่ต้องการ
ทุกคนอ่ะต้องการเอาชนะ KOG ตอนที่มันอาจจะฟังดูไม่ดีนะแต่ชนะ KOG ตอนเนี้ยมันก็ดีกว่าไปเจอตอนที่เขาคืนชีพอ่ะ
ถูกต้องถ้าพูดตรงๆ
จะพูดก็ตรงๆมันคือแต้มที่ถ้าใครพลาดแต้มเนี้ยเสียเปรียบมาก
คือการแข่งขันคือการแข่งขัน
ครับ
ถ้าคุณไปใจอ่อนให้เขาแล้วคุณไปอ่อนข้อให้เขาคุณไม่ใช่นักกีฬามืออาชีพ
ใช่
ถูกไหมนี่นักกีฬามืออาชีพเพราะฉะนั้นมีจังหวะต้องฆ่าต้องฆ่า
เรียกว่าเป็นหนึ่งในการให้เกียรติกันด้วยนะว่าเราเต็มที่กับคุณ
ถูกต้อง ถูกต้องผมบอกเลย
ผมว่าคู่นี้น่าจะทายตรงกัน
3-0 พูนสวัสดิ์อันนี้
3-0 Full Sense 3-0 ครับ
แต่ไงผมก็เป็นกำลังใจให้กับ
เป็นกำลังใจให้
ไม่เอาสักหน่อยเหรอเผื่อมีใครชนะ
ยากไปมันไม่มีใครอยากทายทั้งที่รู้ว่าจะแพ้ไงพี่
ยาก
<laughs> คู่แรกครับคิดว่าคู่นี้ก็ต้องให้กำลังใจน้องๆกันต่อไปนะครับผม วันที่2ครับวันเสาร์ที่7กันยายนนะครับเปิดสนามมาด้วย eArena ยังคงเป็นกระต่ายตื่นเช้าต่อเนื่องนะครับ
เจอกับบุรีรัมย์
เจอกับปราสาทสายฟ้าบุรีรัมย์ยูไนเต็ดแน่นอน eArena ชนะบุรีรัมย์ยูไนเต็ด 3-1
eArena ชนะบุรีรัมย์ยูไนเต็ด 3-2
นี่เรานับ GD เลยนะเรานับ GD เลยนะนับ
นับ GD ด้วยนับ GD ด้วย
GD เลยนะโอเค
ที่ผมเลือก EA ชนะบุรีรัมย์ 3-2 เพราะว่าภาพหลอนมันยังค้างอยู่ นัดนั้นถ้าเราชนะเราจะได้ไปเพย์ออฟแต่เราแพ้บุรีรัมย์นัดสุดท้ายนัดนั้น
ครับมันเป็นติดตาอยู่ว่าเกมตัดสินที่ต้องเจอบุรีรัมย์เนี่ย
ติดตา ถูกต้องแต่ยังไง EA ครั้งนี้จะชนะ
ครับผม
แต่ชนะที่ 3-2 ในทัศนะพี่มาวินฟันธง
ครับผม 3-1 ครับ eArena ชนะ
โอเค
3-1 ด้วยฟอร์มปัจจุบันเราต้องบอกว่า EA อยู่ในฟอร์มที่ดีกว่าแล้วกันแต่ก็ห้ามประมาท
คู่ต่อมา
คู่ต่อมา Talon นะครับเจอกับ PSG Esport นะครับซึ่ง
ครับ
Talon เป็นแต้มที่อยากได้มากๆเพื่อให้เขายังคงอยู่ในเรียกว่าเส้นทาง
ครับ
top 4
ที่จะไปเพย์ออฟ
ที่จะไปเพย์ออฟส่วน PSG เรียกได้ว่าจากฟอร์มสัปดาห์ที่แล้วเนี่ยที่เจอกับ Full Sense เล่นได้ดีมากอย่างผิดหูผิดตา
ครับ ครับ
ต้องดูกันว่าใครจะชนะได้
ครับพี่พีทว่าไงครับ
ผมว่าคู่นี้ Talon 3-2
คุณว่า Talon ชนะ
Talon ชนะ
ผมหักครับ
ครับผม
ผมบอกเลยวันนั้นที่ Talon แพ้ผมเห็นรอยร้าวเล็กๆในสายตาของอัลมอนพี
เนอะ
ที่ส่งไปหาเพื่อนๆว่าเธอเล่นไม่เข้าใจฉันเลย
เดี๋ยว
อัลมอนพีเริ่มคิดในใจแล้วว่าจังหวะตอนนั้นที่ฉันเล่นกับมาร์กี้กับคิมเซนเซทุกคนเข้าใจฉันหมดเลยแต่ทำไมพี่ดีฟ็อกเซนถึงไม่เข้าใจฉันนะว่าฉันจะออกซ้ายทำไมพี่ไม่มาตาม
นี่แต่ต้องบอกว่าม่อนเป็นคนจริงจังและจริงหลังจากแพ้แมตช์นั้นนะเขาแบบเขาไปขอโทษแฟนๆใน
จริงจัง
open chat เขาเลยนะ
ผมบอกแล้วไงรอยร้าวนั้นแหละที่จะทำให้ปารีสคว้าชัยชนะในนัดนี้ ผมว่าปารีสชนะ 3-2
น่าก็สับไปเลยว่าเกมตัดสิน
สับเลย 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 ต่อมาครับไฮด้าเจอกับ
แต่ว่ามันไม่ได้
KOG คู่สุดท้ายของคืนวันเสาร์
ก็เรียกได้ว่า KOG เป็นแมตช์สุดท้ายของเลกแรกก่อนที่เขาจะเกิดการเปลี่ยนแปลงขึ้นอย่างแน่นอนผมเชื่ออย่างนั้นนะ
ครับ
ในส่วนของตัวเลกหลังเจอกับไฮดราที่เรียกว่าหิวกระหายแต้มสุดๆเพราะเขาเอง
ครับเพราะอยากจะเข้าเพย์ออฟ
ก็ต้องการอยู่ในโซนลุ้นเพย์ออฟให้ได้มากที่สุด
ครับ
ซึ่งคู่นี้ผมก็คงต้องตอบว่าไฮดราชนะ 3-0
คุณจะไม่ให้ KOG สักแต้มเลยเหรอ
ด้วยความที่ว่าเขามาเจอกับทีมที่
ต้องการแต้ม
ต้องการแต้มและต้องการ GD ด้วยทีมลุ้นเพย์ออฟแล้วกัน
ครับ
ผมว่าเขาใส่เต็มต่อให้อีกฝ่ายแบบอยู่ในฐานะไหนเขาเอาให้เกียรติเต็มที่เล่นเต็มที่แล้วก็จะเก็บ 3-0 ให้ได้
ครับผมทำนายเลยครับ KOG ไม่มีอะไรจะเสียแล้วในเลกแรกเพราะฉะนั้นเขาจะเล่นกันแบบบ้าคลั่งสุดๆได้มา1เกม
โอเค
ไฮด้าชนะ 3-1
โอเคนี้มี diff กันที่เกมละมี diff กันที่เกมละ
ผมบอกเลยว่าแต่ยังไงไฮด้ายังชนะอยู่
ครับ
วันอาทิตย์ครับคู่เวลาเที่ยงครับเป็นการเจอกันระหว่าง Full Sense กับ Talon
คู่นี้เองเป็นอีกหนึ่งคู่ที่ผมมองว่า Talon เนี่ยกระหายแต้มยิ่งกว่า Full Sense อีก
โอ้
เพราะว่าด้วยความที่ชื่อชั้นตรงนี้ผมเชื่อว่าถ้า Full Sense ชนะ KOG มาได้เนาะ
ครับ
แต้มเขาเนี่ยจะมีอยู่
5แต้ม
5แต้มก็คือแพ้แค่ทีมเดียวคือ Bacontime
ถูกต้อง
5แต้มจากเลกแรกเนี่ยเลี้ยวปลอดภัยในระดับหนึ่งแล้วกันในการที่จะเข้าเพย์ออฟ
ครับผม
ในขณะที่ Talon เนี่ยจะยังมีแค่3แต้มถ้าเขาชนะ PSG มาได้
ครับ
ซึ่งเป็นแต้มที่ไม่ดีเขาต้องการแต้มที่4มากๆใช่แต่ด้วยความที่ผมมองว่า
ผมว่าก็ต้องการทั้งคู่นั่นแหละ
Talon เนี่ยถ้า
ต้องการมากกว่า
ต้องการมากกว่าเรียกว่ามีความจำเป็นต้องได้แต้มเนี้ย
ครับ
มากกว่า Full Sense อีก
แต่ความต้องการไม่ได้หมายความว่าคุณจะชนะ
ถูกต้องนะครับคราวนี้พี่วินก่อนมาพี่วินคิดว่าใคร
ผมบอกเลยจากที่ผมเห็นรอยร้าวในสายตาของม่อนพี
ครับ
ส่งผลให้วันเสาร์เนี่ยเขาแพ้ปารีสไปแล้ว 3-2 ถูกไหม
อ๋อใช่พี่ทายแพ้ปารีสด้วย
เขาแพ้ปารีสไปแล้วคืนนั้นละอุ มีการเคลี้ยงเสื้อ มีการแบบ
เฮ้ยม่อน
ไม่พอใจแล้วทำไมไม่เล่นกันไม่ support กันเลย
เฮ้ยม่อนใจเย็นก่อนม่อน
เฮ้ยพี่ไม่เข้าใจผมเหรอ
เฮ้ยพี่เข้าใจเราคุยกันดีๆเราคุยดีม่อนใจเย็น
เริ่มมีรอยร้าว
ครับผม
เริ่มปริแล้ว
โอ้โหนี่พี่ไปเวแบบเวที่เขาจะทะเลาะกันเลยเหรอ
เกือบแล้วแล้วมันต้องมีการเคลียร์กันตอนจบกลางซีซั่นนี่ไง นัดนี้แหละคือจุดเปลี่ยนเลย
แต่ก่อนที่ถึงกลางซีซั่นนั้นนี้พี่คิดว่า
Full Sense ชนะ 3-1
นี่
ผมบอกเลยนี่ผมแบบอ่านไปถึงไมค์เกมเลยนะจิตใจเลยนะ
คู่นี้ผมให้ Talon ชนะ 3-2
เฮ้ยคุณว่า Talon จะกลับมาได้เหรอ
ผมว่า Talon กลับได้เพราะผมเชื่อว่า Talon เป็นทีมที่มีระบบหลังบ้านที่ดีมากและเขาเห็นแล้วว่า Full Sense แพ้พ่ายแพ้แบบไหนจากที่พ่ายแพ้เบคอนมา
แต่รอยร้าวที่มันส่งมาทางสายตา
ผมเชื่อว่ารอยร้าวเนี่ยสมานได้ทัน
อ๋อ
มีเวลา1อาทิตย์ที่ผ่านมาแล้วเขาได้ความมั่นใจจากที่ชนะปารีสด้วยไง
โอเค
ผมได้ชนะปารีสไง
โอเค
เขาสมานรอยร้าวได้ทัน
โอเค
ผมว่าผมให้ Talon ชนะ Full Sense 3-2
ถูกต้องถูกต้องมาลุ้นกันนะสัปดาห์หน้านะ
ครับผม
Talon ตอนนี้ไม่ใช่แค่ม่อนที่ยังจูนไม่ติด
มีดีบูมด้วยที่ฟอร์มตก
ดีบูมฟอร์มตกมากยืนผิดตำแหน่งบ่อยครั้งเราว่าไม่น่าไหวคุณกูดู
ครับก็ต้องยอมรับว่าถ้าเป็นฟอร์มที่เจอ EA แพ้ Full Sense แน่นอนแต่ถ้าพูดตรงๆเลยนะถ้าเป็นฟอร์มนั้นน่ะแพ้ Full Sense แน่นอนแต่ผมบอกว่าผมเชื่อว่าเขาสมานได้ทัน
หลังบ้านเขาดี
หลังบ้านเขาดีพอ
นี่มีมาวินการละครมาแล้วนะ
ครับก็ตะกี้ก็เล่นละครเวทีกันไปหนึ่งกลุ่ม
โอเค
นะครับ
โอเคมา
โอเคครับผม
คู่ที่2ครับบุรีรัมย์เจอกับไฮดราครับผม
คู่นี้ผมว่าเป็นคู่ที่ทายผลยากอยู่นะ
ไฮดราผมก็คิดว่ายากเหมือนกัน
ผมว่าคู่นี้น่าจะทายผลยากสุดละใน
น้องกัน NC กำลังมาด้วยนะตอนเนี้ย
ใช่แล้วการ NC ผมชอบ draft เขามากเขาเป็นคนที่เล่นป่าปกติไม่ค่อยชนะเล่นป่าแปลกๆชนะ เล่นลอเลี้ยวป่าเล่นไบป่าอะไรเงี้ยชนะ
เอาจริงๆนะอาณาจักรปราสาทสายฟ้ามันถึงเวลาที่จะล่มสลายหรือยัง
แปลกดี นี่นอกจากคุณบอกว่า Talon ล้าวหนักแล้วนี่คุณยังมาปราสาทสายฟ้าแตกสลายอีก
ผมบอกได้เลยว่าบุรีรัมย์ line up เดิม
อะไรรับเดิมจริงเป๊ะเลย
แต่ฟอร์ม
ไม่เหมือนเดิม
ไม่เหมือนเดิมซึ่งยี่ห้อบุรีรัมย์ phase แรกต
เราไปแล้วต้องพังก่อน้
องพังก่อน
แล้วค่อยคืนชีพขึ้นมาเป็นนกฟีนิกซ์
ใช่ ผมอยู่ข้างไฮด้าครับผม 3-2 ชนะบุรีรัมย์น้องกัน NC ค่าแหลกด้วยวันนั้น
นี่ตอบยากอ่ะสำหรับผมผมตอบยากมากเลยแต่ผมเชื่อว่าผมว่าไฮด้าชนะ 3-1
อ๋อคุณคิดว่าได้น้อยกว่าผมอีกเหรอ
ผมว่า 3-1 เพราะว่าอย่างที่บอกครับไฮดรากราฟเขากำลังอย่างนี้ ในขณะที่บุรีรัมย์กราฟเขากำลังอย่างนี้
เอาอย่างนี้เอาเรียกสวนทางกัน
มันสวนทางกันผมมองว่าไฮด้าชนะ 3-1
โอเค ผมชอบคุณคัลเลอร์เลสมากเลยนะ
ครับผม
ชีวิตสงบสุขไปหรอคะ
<laughs> บุรีรัมย์ยูไนเต็ดอีสปอร์ตนะครับ line up เดิมที่ทำได้แย่ลงเนี่ยมันเป็นภาพที่จะกลับมาได้ในเร็ววันเนี่ยค่อนข้างยากแล้วกันแล้วเกมที่เขาเจอ KOG สัปดาห์ที่ผ่านมา
ครับ
พูดตรงผมไม่ได้ว่าไม่ได้ดูถูก KOG นะแต่เขาเป็นทีมที่เจอ
ครับ
KOG แล้วตึงที่สุดในบรรดาทีมทั้งหมดที่เจอ KOG ตอนที่ผ่านมาแล้ว
อ๋อ
อ่ะคือหมายถึงว่า ทีมอื่นส่วนมากเวลาเจอ KOG อ่ะมันจะแบบ
สบาย
สบายอ่ะพูดตรงมันเล่นสบาย
พูดตรงเล่นสบายอ่ะ เล่นสบายอ่ะ
บุรีรัมย์ไม่ได้แพ้ KOG และไม่ได้ลำบากขนาดนั้นด้วยแต่ดูลำบากที่สุดละเมื่อเทียบกับทีมอื่น
นี่ โอเคครับคู่ต่อมาครับคู่สุดท้ายของการแข่งขันในเฟสแรก
เลกแรกนะครับ Bacontime เจอกับ
เลกแรกนะครับ
PSG Esport นะครับผม
โอเค
Bacontime เจอกับวัยรุ่นปารีส
ซึ่งสัปดาห์นี้ถ้าเป็นแฟนเบคอนก็คือได้ดูนัดเดียวเพราะว่าเบคอนตอนนี้แข่งไปแล้ว 6นัด
ครับผม เบคอนก็แข่งเท่าเราก็คือสัปดาห์นี้จะมีเรากับเบคอน2ทีมที่แข่งนัดเดียว
โอเค
คู่นี้ถ้าเอาตามฟอร์มก็คงต้องให้ Bacontime นะอันนี้ถ้าพูดเนี่ยยังไม่ได้ทายนะยังไม่ได้ทายนะ
พูดตามฟอร์ม ไม่ทาย
ถ้าพูดตามฟอร์มยังไงก็ต้อง Bacontime แหละผมเชื่อว่า
ครับ
Bacontime ไม่ผ่อนแต่ทางฝ่าย PSG เองอะเนื่องจากถ้าตามที่ผมทายมาเขาแพ้ Talon มาด้วย ผมว่าถ้าเขาจะสร้างตำนานให้ลือลั่นของไม้ 007x ที่กลับมาเนี่ยเขาต้องชนะแบบนี้แหละชนะใครก็ไม่เป็นตำนานเท่าชนะเบคอนในฟอร์มที่กำลัง peak อยู่แล้ว
เอาพี่นะ จบเลยนะ
ครับ
3-0
3-0 เลยเหรอ
เบคอน 3-0
ไม่ให้เกมปารีสเลย
ไม่มี
โอ้โห
ดึกแล้วง่วงแล้ว
อ๋อดึกแล้วง่วง
หมายถึงตอนเนี้ย
ตอนอยากรีบกลับอยากรีบ
ไม่ใช่ ไม่ใช่
ไทยจบไปแล้วใช่ไหม
เบคอน 3-0แล้วผมบอกได้เลยว่านั่นจะคือการขึ้นไปครองบัลลังก์แบบไร้ข้อกังหาของเขา
ครับผม เรียกว่าแต้ม7แต้มไม่แพ้ใครเลย
7 เกมรวด 7 แต้มเต็มแต่เขาจะคะนองไงเพราะเขาจะคิดว่าเขาอยู่7แต้มที่จ่าฝูง
เล็กหลังก็อาจจะแบบ
เล็กหลังก็จะต้องมีกระป๊อกกระแป๊กแล้วแต่ว่าผมทำนายว่าเขาจะจบครึ่งแรกด้วย7แต้มเต็มผมคิดว่าเบคอนชนะครับ 3-0 ด้วย
โอเคผมว่าเบคอนชนะแต่ผมไม่คิดว่า 3-0
คุณคิดว่าเท่าไหร่
ผมให้ 3-2 เลย
โห
ผมให้ 3-2เลย
คุณมาน้ำ CS เอาได้เหรอ
ได้ ผมว่าได้คือผมมองว่าผมชอบสไตล์การเล่นการ draft การแบบผมมองว่าพอไม้0 7เข้ามาไม่ใช่มูเน draft ไม่ดีผมบอกว่ามูเน draft ดีมากแต่น้องอาจจะเล่นตามแผนไม่ค่อยได้อาจจะเป็นเรื่องอื่นนอกจาก draft แต่ผมเชื่อว่าปารีสจะต้องมีฮึดมากๆในเกมนี้แล้วเอา 3-2 มาได้แต่ผมเชื่อว่าเบคอนชนะยังไงก็ชนะ
วันนั้นน่ะผมบอกเลย 3-0 เพราะผมบอกเลยว่าและนี่จะเป็นนัดที่ผมทำนายเลยนะนัดแรกที่บีบอสจะคว้า MVP ติดทีมยอดเยี่ยม
เรียกว่าสัปดาห์นี้ในที่สุดบีบอสก็ได้ทีมยอดเยี่ยม
นี่แหละก่อนจบครึ่งแรกวันของบีบอส
นะโอเคเพราะถ้า 3-0 นะบีบอสโอกาสได้สูงเลย
ถูก
ได้
โอเค
แล้วสมมุติว่าผมเชื่อเลยคู่นี้ในที่สุดนะอันนี้พีดิกล่วงหน้าสุดท้ายไม่ออก 3-1
คุณคิดว่า 3-1
ไม่แต่ผมเชื่อว่าเนี่ยสุดท้ายเนี่ยพี่ทาย 3-0 มา 3-2 เดี๋ยวมาออก 3-1 ก็คือไม่มีใครถูกไงไม่มีใครถูก
โอเคออกกลาง สวัสดีครับ 3-0 นะครับอีเลสพี่ทายไปแล้วนะอีเลส
เอางี้เลยเหรอ
ต้อง 3-0 นะต้อง 3-0 นะ
ครับ
ได้บอกคิมด้วยว่าพี่คิดถึง
นะไม่ธรรมดา
น้อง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 โทรมาน้องน้องน้องโอเคได้เฮ้ยพี่บอกไปแล้วสัปดาห์สุดท้ายบีบอสจะได้ MVP
นี่
ใช่ใช่ดูอยู่ใช่ไหมดูอยู่ใช่ไหม
คนในสายพี่งงยังตอนนี้
เป็นคนที่สายงงอยู่ว่ามึงพูดอะไรของมึง
ใช่คนในสายงงยังตอนนี้ว่าพูดอะไรอยู่
<laughs> โอเคเดี๋ยวโทรกลับสวัสดีครับ
<laughs> คนในสายพี่งงยัง
โอ้ย โตมายังไงวะ
เขาบอกอะไรนะ อะไรนะอะไรนะอยู่ในสาย
เหวออยู่ตอนนี้เหวออยู่
ทั้งหมดเป็นทัศนคติ
ครับ
ทุกคนมองต่างกันได้
น้องต่างกันได้
เราเองผมกับพี่วินยังมองต่างกันเลยแต่ว่าเดี๋ยวเรามาดูกันว่าใครจะถูกมากกว่ากัน
โอเค
ครับผม
กดติดตาม earena danadat _marvin dhanadat_marvin และพีท
พีทประคิมิชานะครับ
ปกินวิชานะครับกด IG มาให้กำลังใจใครมีอะไรไดเรกเข้ามา
ผมลงแต่สตอรี่แหละแต่ก็มาดูกันได้แบบไปนู่นไปนั่นไปนี่อะไรก็ว่ากันไป
โอเคสวัสดีครับบ๊ายบาย
สวัสดีครับ
ดี ดีเข้มนิดนึง ยิ้มด้วยสวยนั่นแหละ จัดไป ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ช่อง earena ด้วยนะครับ ไปต่อเอียงนิดนึง45องศานั่นแหละ